Welcome to Kin.1 Capricorn Project Approach. Today we are talking about turtle.
เต่าเต่าเต่ามานี่สิคะ ที่นี่เดินมา มันทำหัว มันทำหัว
สิ่งต่างๆที่เด็กๆอยากเรียนรู้มีกบมะพร้าวเต่า
เด็กๆอยากเรียนรู้อะไรมากที่สุดครับใบบุญ
เต่า
มีทั้งหมดกี่คนครับ
10 คน
ประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับเต่ากันเกาเคยเห็นเต่าไหมคะ
เคยเห็นมันระวังฟักไข่อยู่ มันคลอดออกมา มันจะน่ารักมากเพราะว่ามันจะเอาปาก ไป เจาะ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 เปลือกไข่ เวลามันโตมามันก็จะว่ายน้ำได้
น้องพิมเคยเห็นเต่าไหมคะ
เคย น้องเพียมเตยอ่านนิทานเต่ากับตาต่าย เต่าตานะตาต่าย
ณนนท์เคยเห็นเต่าไหมครับ
เคยเห็นครับ เคยเห็นที่ต้นไม้ เต่ากำลังกินอาหารที่ต้นไม้ตายไปแล้ว แสนดีเคยเห็นเต่าที่ทะเลเต่ากำลังว่ายน้ำอยู่เต่าขึ้นมาบนบกแล้วไปฟักไข่แล้วก็ลงไปในน้ำเต่าชอบกินผักบุ้ง น้องเลเคยเห็นเต่าที่สวนสัตว์ มันกำลังกินน้ำอยู่
น้องนิ้งเคยเห็นเต่าไหมคะ
เคยเห็นเต่าที่น้ำ
มันกำลังทำอะไรอยู่คะน้องนิ้ง
มันว่ายน้ำอยู่ ใบบุญเห็นเต่าบนชายหาด ใบบุญเห็นมันกำลังวางไข่บนชายหาด พี่หวาเคยเห็นเต่าเดินต้วมเตี้ยม
นัทเคยเห็นเต่าไหมครับ
เคยเห็นเคยหาเต่าครับ
ท่านเคยเห็นเต่าไหมครับ
มาค่ะเคยเห็นเต่า ที่ทะเลชายหาด
มันกำลังทำอะไรครับ
มันกำลังว่ายน้ำ
เคยเห็นเต่าไหมคะ
เคยเห็นที่ทะเลค่ะ
วันนี้เคยเห็นเต่าไหมคะ
เห็นเต่าในทีวี
เต่ากำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
ก็เล่นทรายอยู่
ต้องเคยเห็นเต่าไหมครับ เคยเห็นเต่าที่ไหนครับ
เคยเห็นเต่าที่ทะเล
ใช่สกายเคยเห็นเต่าไหมครับ
เห็นเต่าครับ
เคยเห็นเต่าที่ไหนครับ
ที่ลานหาดครับ
มันกำลังทำอะไรอยู่ลูก
มันกำลังว่ายน้ำ
นาตินเคยเห็นเต่าไหมครับ
เคยครับ นาตินเคยเห็นเต่ามันวางไข่อยู่ แล้วมันก็ลงทะเล แล้วตินก็เห็นเงา มันดำลงไปได้ลึกมาก
Here comes a sea turtle.
T U R T L E Turtle เต่า
การเกาขาเต่าคืออะไรคะ
เต่าเป็นสัตว์เลื้อยคลาน อยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก มีกระดูกแข็ง คลุมบริเวณหลังเรียกว่ากระดอง พายอาบัตรทอ E I มา เนล ชี เอ หนึ่ง
ส่วนประกอบของเต่ามีอะไรบ้างครับครูขา
ตา ที่ปาก ที่หัว ก้น เล็บ หาง ขา
ประเภทของเต่ามีอะไรบ้างครับวานัท
เต่าบก เต่าน้ำจืด เต่าทะเล
นตินรู้จักเต่าสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
มี เต่ามะเฟือง เต่าตาหนุ เต่าแก้มแดง เต่ากาลาปากอส เต่าเอลิเกเตอร์
ออดี้รู้ไหมคะว่าเต่าเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหน
เต่าอยู่บนบกในน้ำจืดในทะเล อาหารของเต่ามีผักบุ้งหอยทอด หอย ผักกาดหญ้าสาหร่ายทะเล Life cycle of a turtle. Eggs. Hatching. Juvenile. Adult. Turtle have four legs. Turtle and and turtle adult. Turtle can swim. Turtle can eat.
On the ground.
Slow, slow.
I swim through the sea.
Fast, fast.
Flapping my four flippers. I swim through the sea.
Sea turtle. I love flapping fast, fast, fast. The best swimmer in the ocean. I love pedaling. Quick, quick, quick. Here comes a sea turtle.
<laughs> What a beautiful day!
So nice! <laughs> I have a hard shell on my back. I swim through the sea. Fast, fast! Flapping my four flippers. I swim through the sea. Sea turtle! I love flapping fast, fast, fast. The best swimmer in the ocean. I love pedaling. Quick, quick, quick. Here comes a sea turtle.
Tootie ta sea turtle, tootie ta sea turtle, tootie ta sea turtle, sea turtle, yeah!